เดี๋ยวมาฟังสัมภาษณ์ของมวยคู่นี้นะครับทั้งแบทแมนแล้วก็ก้องศึกเลยนะครับฟังกันทีละคนเนาะเริ่มจากก้องศึกแล้วก็ไปแบทแมนนะครับคนสุดท้ายครับว่าเป็นยังไงครับ
ไม่ได้ เป็นไง
ก็ วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
อ่า
เราไปมั่นใจช่วงยกไหน
ก็ยกสามเราเริ่มปั้มได้ครับ แล้วก็พี่เขาเริ่มอ่อนแรงก็ มีแบบ
อืม
อาการยุบให้เราเห็นแล้วก็ ปั้มเลยครับ
อ๋อปะทะนี่รู้เลยใช่ไหม
รู้เลยครับว่าพี่เขาเริ่ม
เริ่มอ่อนใช่ไหมอาวุธเขาเป็นไงอาวุธเขา
อ่อนแรง ก็พี่เขาเร็วตอนแรกก็ชกทีครับชกยาก
เหรอ
ครับแต่เราก็เริ่มแบบ ใช้แรง แรงครับ
เหรอ อ๋อมั่นใจได้ยกสามแล้วใช่ไหม
ยกสามครับเราก็เริ่ม
เออคุมนะ
เดิน เดินก่อนครับ แล้วพอพี่เขาเริ่มอ่อน แล้วเราก็ ใช้คุมครับ
เออ วันนี้มีกำลังใจเพราะแฟนมาเชียร์ป่ะ
ครับผมก็กองเชียร์เยอะเลยครับ แล้วก็
กองเชียร์มาเยอะเลย
ครับผม
แล้วเมื่อกี้นี้แฟนป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
เหรออ๋อ happy เลยนะแล้วได้มีใครอัดฉีดอะไรให้มั้งไหม
ก็เสียช่วนครับ ก็มาคิดแล้วก็ผู้กองครับวันนี้ก็มี
อัดฉีดเท่าไหร่
ก็เยอะอยู่ครับ ยังไม่ได้นับครับ
ยังไม่ได้นับเลยโอ้โหเยอะแต่ยังไม่รู้นะครับ
ก็มีแน่นอนครับ
อ่าอ่ะมีอะไรฝากบอก
เป็นไง รู้สึกไงบ้างตอนนี้ได้แชมป์แล้ว
ก็ดีใจครับ เพราะว่านี่เป็นเส้นแรกของ ช่องเจ็ดสีครับ
อะไรอ่า
ก็
ก่อนหน้านี้เราเคยเป็นแชมป์อะไรมาไหม
ก็แชมป์ลุมพินีสองเส้นแล้วก็ แชมป์ประเทศไทยอีกสองเส้นครับ
อ๋อนี่นี่เป็นเส้นที่เท่าไหร่
เส้นที่ห้าครับ
เส้นที่ห้าโอ้นี่เขาเป็นยอดมวยตั้งแต่อันนั้นแล้วตั้งแต่เล็กๆแล้วไม่ธรรมดาแล้ววันนี้จะขอบคุณใครบ้างเนี่ย
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ไพโรจน์แล้วก็ ทางสตาฟเทรนเนอร์แล้วก็ทีมงานทุกคนครับ เพราะว่าทุกคนก็มีส่วนหนึ่งครับทำให้
เหรอ
ในวันนี้เกิดขึ้นครับ
แล้วอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษ
ก็ ข้างหน้า
อ่า
กองสีเสื้อครับ ก็
อ่า อ๋อโอเค
อยู่เต็มที่ครับ
โอเคนะโอ้โหวันนี้มากันเยอะแล้วอ้าวสุดท้ายมีอะไรฝากบอกแฟน
ก็ขอบคุณ แฟนมวยที่เป็นกำลังใจให้ครับ เพราะว่าไฟต์นี้ก็กดดันพอสมควรครับ เพราะว่าเขาก็ชก แบบเป็นเจ้าถิ่นแล้วก็ชกยากนิดนึง
ๆเหรอ
แล้วก็ผ่านมาได้ครับ
โอเค
ขอบคุณทุกคน
โอเค
มีโอกาส โดน
อ่า แล้วแข้ง อ่า โดนอะไรโดนอะไรอ่ะ
ก็เตะไปโดน
ฮะ
เตะไปโดนประสาน
โอ้ ไปโดนกันแล้วแข้งแข้งขวาไปโดนออกแข้งประสานกันนะ อ๋อมีผลป่ะ คิดว่า
มีผลต่อการชกด้วย
อ่า เหรอ
เตะแล้วมันแหยง
เตะแล้วแหยงอ่ะตั้งแต่ยกหนึ่งเลยเลย เออ อ๋อแล้วเข้ามาดิ
ต่อยเขาโดนไหมต่อยเขาโดน โดนโดน แต่ก็ไม่มีอาการ
คิดว่าอยากจะแก้มือแล้วเนี่ย
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
เหรอ
น้ำหนักเท่าไหร่ดี
คิดว่า อืม อ๋อแก้มือแล้ว อ๋อ ไม่ครับ
ใส่ใส่บอล
คิดว่าแพ้เขาเพราะแข้งแตกหรือว่าแพ้แพ้เพราะอะไร
น้องเขาน้อง
มาแข็งแรงยอมรับว่าเขามาแข็งแรงใช่ไหม อ๋อแล้วเราก็แล้วเราก็เราก็มาดีหรือไม่ดี
เรามาเรามาดี
เรามาดีแต่เขาแข็งแรงใช่ไหม เออ ไม่มีอะไร ฮะ
ต่อยน้องเขาแล้วน้องเขาไม่ไม่ไม่
เอออ๋อต่อยไม่สุด โอเคเอ๊ะช่องเจ็ดนี่ ชนะมาตลอดนะใช่ไหม แล้วครั้งนี้แพ้ครั้งแรกก็นี่ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งแรก
เป็นครั้งแรกที่แพ้แล้วทั้งเจอโอ้โหนี่ชนะมากี่ครั้งแล้ว ที่ช่องเจ็ด
แปดแปดไฟครับ
แปดไฟต์อ๋อเพิ่งจะมาสะดุดไฟต์เก้าเนี่ยนะโอเคเออมีอะไรฝากบอกกันจ้า
ก็
โอ้ยตายห่า
ขอโทษแฟนๆครับวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
โอ้ยตายเลยกู